ไปก็ยังบอกฟัง เต้นจนดังล้นใจ ฟังเสียงเพลงห้องคำทำเพลงออกไป ตัวก็คงได้ยิน อย่างน้อยๆน้อยๆ
รอมาตั้งหลายชั่วโมงแล้ว ทำไมมันไม่ออกมาสักทีเนี่ย
ฮัลโหลค่ะดาริง ค่ะ น้ำหวานกำลังจะรีบไปนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันที่เดิมนะคะ
แท็กซี่มันหายไปไหนหมดเนี่ย โอ๊ย เฮ้ยหยุด นี่ บารมี
เฮ้ย นี่ ลิสานี่เธอมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยฮะ
ฉันจะมายังไงมันก็เรื่องของฉันนี่บารมีนายรีบตามแท็กซี่คันนั้นไปเร็วๆ
นี่เธอลงจากรถฉันไปเลยนะ
นี่บารมีฉันไม่อยากมาทะเลาะด้วยนะนายรีบตามแท็กซี่คันนั้นไปเถอะ
ทำไม แล้วแท็กซี่คันนั้นมันมีอะไร
ก็มีน้ำเน่านักร้องคนใหม่ที่ผลักฉันไงเนี่ยมันจะต้องไปหาชู้มาแน่ๆฉันก็ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา บารมี นายต้องช่วยฉันนะ นะบารมีนะบารมีช่วยฉันหน่อยนะบารมี บารม
ก็ได้
ี
ฉันจะช่วยเธอ
ไปเลยบารมีไปเลยตามไปเลย
แต่เธอก็ต้องช่วยฉันเหมือนกัน
ช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยให้ฟ้าหันมาชอบฉัน
ฮะ เฮ้ยไปแล้วบารมีไปแล้วไปแล้ว
ว่าไงล่ะตกลงหรือเปล่าล่ะช่วยฉันหรือเปล่า
ไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันบารมีนะไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ดับเครื่องแล้วนะลงรถแล้วนะ
หยุด ทำอะไรบารมีไม่ได้ ตกลงตกลงสัญญาตามไปเร็ว
ตกลงหรือเปล่า รับปากให้แล้วนะ
เฮ้ยไปแล้วบารมี
รับปากแล้วนะ
โอเคโอเคตามไปเลยตามไปเลย
สวัสดีค่ะคุณม่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ของที่ฟ้าสั่งไว้ได้หรือยังคะ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะ
คุณฟ้าซื้อเครื่องสำอางที่นี่เป็นประจำเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ขอตัวสักครู่นะคะ แล้วตกลงว่าเซตไหนล่ะคะที่จะให้ฟ้าเอาไปถ่ายภาพนิ่งอะค่ะ
จะเป็นเซตนี้ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นแบบ คอลเลคชันพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รบกวนออกบิลในนามบริษัทให้ด้วยนะคะ
นี่ ซื้อเซ็ตใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ แบบนี้ต้องไม่ธรรมดาเนี่ย
หิวหรือยังคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุคูบัส
Oh Pas. Bonjour. Ça va? Est-ce que tu veux quelque chose de spécial aujourd'hui?
Je vais bien.
Mhm.
Chez un nang mitang opatang. Nama de sopa.
D'accord, attends. Tiens, c'est le menu.
Si.
Le nouveau menu. Voilà. Donc nous avons les apéritifs.
ฉันอาจจะบ้า ที่หมกมุ่นแต่เรื่องแมซอนหรือเปล่า แมซอนเป็นสาวชาวดอยที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ม่านฟ้า คือครีเอทีฟสาวสังคมเป็นสาวทันสมัย ม่านฟ้ากับแมซอนจะเป็นคนเดียวกันได้ไง
Bon appétit.
Maxi. คุณเทพค่ะ นั่งมองฟ้าอยู่นั่นแหละค่ะไม่ทานเหรอคะ
ผมทึ่งในตัวคุณฟ้านะครับ คุณฟ้านี่เป็นผู้หญิงสวย เก่ง มีเสน่ห์ แล้วก็ฉลาดอีกด้วย
คุณทัศเทพนี่พูดจาดีจังเลยนะคะพูดจาดีแบบนี้เนี่ยฟ้าต้องมีรางวัลให้แล้วล่ะค่ะ คุณโดนฟ้าหลอกแล้วล่ะค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณมาช้อปปิ้งเป็นเพื่อนฟ้า
ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะวันนี้ครับทำให้ผมได้รู้จักคุณฟ้ามากขึ้น
เอ๊ะแล้ว ตกลงว่ามันดีหรือไม่ดีกันแน่คะเนี่ย
ดีสิครับดีมากเลย นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขับรถกลับบ้านดีๆนะครับถึงแล้วเนี่ยอย่าลืมโทรหาผมนะ
ได้สิคะ <laughs> ไปนะคะ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด โอ้ยบารมี
นี่ อะไรอีกเลยครับคุณฮะ
ไม่ได้นะเราจะเข้าไปไม่ได้คืนแค่ไม่เห็นว่าฉันเข้ามาลูกกับนายแล้วก็
โอ้โห
ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
อย่างเธอเนี่ย ให้ฟรียังไม่เอาเลย
ไอ้หมูบาจอ
ถ้าไม่รีบเข้าไปตอนนี้เนี่ย ก็อย่าหวัง ว่าจะได้ภาพในน้ำเน่ากับชู้ เอาไง
งั้นไปเลย
ไปนะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่น้อง ผู้หญิงที่นั่งรถแท็กซี่สีชมพูเมื่อกี้เนี้ยอยู่ห้องไหน
ห้องนี้ครับ
นะ เงินตั้ง500 บาทเนี่ย ต้องได้มากกว่าแค่บอกว่าอยู่ห้องไหน
โอ๊ยนี่เบาๆสิเดี๋ยวเขาก็ได้ยินกันหมดหรอก
นี่ มันมีสองแล้วทำไมไม่บอกฉัน
เอา เซอร์วิ่งชนเองอย่ามาโทษฉันสิ เอานี่เอาเต็มกล้องสิเร็ว
รู้แล้วเนี่ย
พร้อมนะ
น้ำหวานพร้อมแล้วพร้อมหรือยังคะ เริ่มกันเลยนะคะ
นั่นแหละ
เน่าน้ำเน่าอย่าเสร็จฉันแน่ เฮ้ย คุณแพนลุง
ฉันสิ เป็นอะไรฮะตีผีเข้าหรือยังไง หยุดถ้าแกเข้ามานะฉันแจ้งตำรวจจับแน่ถอยไป ยังไง
ลิสาไม่ได้ผีเข้านะคะ ที่ลิสาทำไปทั้งหมดอ่ะเพราะว่าลิสาอยากให้คุณเพชรตาสว่าง นางน้ำเน่า นางน้ำหวานอ่ะกำลังสวมเขาให้คุณอยู่นะคะ
พี่เพชรขา
อ๋อโทษ
พี่ลิสาคะ น้ำหวานรู้นะคะว่าพี่ลิสาเกลียดน้ำหวาน แต่มันต้องใส่ร้ายน้ำหวานขนาดนี้ก็ได้ค่ะ น้ำหวานเสียใจ
นางสตอแหลตัวแม่
เธอที่มันเหลวไหลไร้สาระที่สุดเลยนะ เลิกทำตัวเป็นเมียฉันได้แล้วเพราะว่าเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน
แต่ว่าลิสารักคุณนะคะ
โอ้โหเหรอแต่ฉันไม่ได้รักเธอ ดูสารรูปของเธอสิฮะ ทั้งเตี้ยหน้าก็แป้นเสียงก็แป้นผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยมันน่ารำคาญที่สุดเลย แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะว่าฉันกับน้องน้ำหวานเนี่ย เรากำลังคบกันอยู่ เอาเวลาที่ไปจับผิดคนอื่นแบบนี้เนี่ยไปพัฒนาตัวเองดีกว่ามั้งมันจะ น้ำหวานจ้า พี่ว่าเราไปห้องอื่นดีกว่าอารมณ์เสียจริงเลยไป
ไปค่ะ
ไปกันเถอะ ไปกัน
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกันเฮาก็ไปต้วยกันตึงวันแสนมวนใจ พอพบหัวจากสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินเจือกำเปิ้นแล้วกันหูจักเพียงหน้าตาหูใจเปิ้นหรือเปล่า
เธอคิดจะผิดสัญญาฉันเหรอ
และอีกแล้วอีกแล้ว
ฉันช่วยนายก็ได้
อยู่ใกล้เธอเป็นงี้อีกแล้ว
ฟ้าคงต้องเอาคืน
น้อยน้อยน้อยอีกแล้วอีกแล้ว ใจฉันบางจะเกรง